โอ้ยวันศุกร์โอ้ยวันศุกร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
วันศุกร์แบบนี้
โอ้ยวันศุกร์
ยังไงอะ
โอ้ยวันศุกร์
มันต้องขยับอย่างนั้นเลยเหรอแม่
เที่ยวสิขาเที่ยวสิขา ทัวร์กินทัวร์เที่ยวค่ะ
เที่ยวสี่ขาคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาบอก
สิคะสิคะไม่ใช่สี่
สิคะ
อ๋อโทษ
ขา
ฟังเป็นเที่ยวสี่ขา
อย่าไปหมุนเยอะย่าจะเซละจะไปยัง
ก็แฮปปี้ฮันนี่ก็ไปเที่ยวกับหมามีด้วยไง
ว่าแต่ไปไหนดีล่ะจ๊ะ
ไปไหนดีนะ
ไปที่ผู้อาวุโสเราเลือกดีกว่าย่า
เราไปที่แบบ กำลังจะพูดเลยที่วัยรุ่นหลังๆนี้บางที
ย่าเลือกย่า
เราไปนครศรีธรรมชาติกันเถอะ
ธรรมราช
ธรรมราช
นครศรีธรรมราชไปที่แรกก่อนแล้วกันแต่ไปกินก่อนนะ
จ้ะ
ค่ะ
ขนมแปะโอ่งเป็นยังไงเขาบอกเป็นร้านเดียวในประเทศไทยนะคะรสชาติและหน้าตาขนมเป็นยังไงขนมแปะโอ่งไปดูกันดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
ยีสต์อะไรเราก็ไม่ใช้ ก็แป้งสาลีทุกๆไปนี่แหละทำ หวานกับเค็มนั่น แล้วก็หวานนี่มีสองแบบก็หวานธรรมดากับหวานใส่งา ขายชิ้นเป็นชิ้น4 บาทครับห่อหนึ่งก็40 บาท
เขาบอกว่าแปะโอ่งหนึ่งเดียวในประเทศไทย
คืออะไรอ่ะ
ดูขนาดเห็นไหมชื่อร้านป้ายร้านยังดู
เฉินซังไท
เก่าแก่ขนาดนี้เป็นร้านขนมที่มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยค่ะอยู่ถนนโรงพระตำบลนาบอนอำเภอนาบอนนครศรีธรรมราชเป็นบ้านไม้สองชั้นแบบโบราณชั้นล่างทำเป็นร้านขายขนมกงเปียนเขาบอกงี้ไม่มีขายที่ไหนอีกแล้วนะคะใน
โอ้ยยังใช้ถ่านอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่น่ามีแล้ว
ประเทศไทย ไม่น่ามีแล้วเราก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก
ไม่เคยกินเลยอ่ะ เหมือนคุกกี้ป่ะ
เนี่ย
ใช่คือร้านชื่อร้านเฉิน
แต่ไม่ใช้ยีสต์
แพ็กกินได้
ซังไทนะคะคุณตาชัยยงเนี่ยเป็นเจ้าของแกเล่าให้ฟังว่าขนมกงเปียนเป็นขนมของคนจีนฮกเกี้ยนที่อากงของคุณตาเนี่ยทำขายตั้งแต่สมัยมาตั้งรกรากที่นี่คิดดูว่าเก่าแค่ไหนคุณตาก็อายุเยอะแล้วอะนะคือตอนนี้ก็ยังขายอยู่แล้วตัวเองเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่3รวมที่ทำกันมา100 กว่าปีแล้วนะขนมอันเนี้ยนะปัจจุบันคนเขาจะเรียกกันว่าขนมแปะโอ่งซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือโอ่งใบเนี้ยที่ใช้มาตั้งแต่สมัยอากงมีอยู่2ใบโอ้โอ่งนี้มีคุณค่ามากนะเก็บไว้ขนาดนี้นะคะคุณตาเคยไปสั่งทำมาใหม่แล้วแต่มันใช้ไม่ได้ไงขนมมันไม่ติดคือแปะไปมันไม่ติดก็เลยแค่ใช้แบบใช้แค่โอ่งเดียวก็คือ1โอ่งที่ทำมาเก่าแก่นี่แหละ อีก1โอ่งสำรองไว้ก่อนสำหรับเรื่องของวิธีทำแป้งของแกนะคะจะไม่ใช้ผงฟูหรือว่ายีสต์พอตีแป้งเสร็จจะพักแป้งไว้จนกว่าแป้งจะขึ้น
แล้วทำไมมันฟูๆนะ
จากนั้นก็ก่อไฟเตาถ่านในโอ่งพอไฟร้อนได้ที่แล้วก็เอาขนมเข้าไปแปะ แปะไว้รอบโอ่งเลยนะ ขนมมันจะเริ่มฟูขึ้นเป็นสีเหลือง คุณตาก็จะใช้เหล็กเนี่ยแซะออกมาขายชิ้นละ 4 บาทเท่านั้นเอง ขนมแปะโอ่งเนี่ยมีอยู่2แบบก็คือหวานกับเค็ม เริ่มทำขายตั้งแต่6โมงเช้าขายไปจนกว่าของจะหมดอยากชิมจริงๆ
อยากชิมอ่ะ
อยากบินไปเลยอ่ะ
นะคะ แล้วดูแห้งๆดูกรอบๆน่ากินน่ะ
กินกับน้ำชา
นอกจากนี้นะคะ คุณตาก็ยังได้ทำเส้นหมี่เหลืองขายด้วย แล้วก็ยังมีขนมขันหมากที่ทำแค่อาทิตย์ละ1วัน หรือตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ ใครสนใจขนมกงเปียนหรือขนมแปะโอ่งเนี่ยไปอุดหนุนได้ที่ร้านเฉินซังไทนะคะ ถนนโรงพระตำบลนาบอนอำเภอนาบอนนครศรีธรรมราชเนอะ
งั้นเดี๋ยวไปต่อที่กาญจนบุรีกันบ้างดีกว่าคาเฟ่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นคาเฟ่ที่เอาผลไม้ยุโรปมา create เป็นวัตถุดิบในการทำขนมนะคะ มีอะไรบ้าง น่ากินขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ไปนำลูกควินเนี่ยไป ferment เพื่อให้ได้เป็นน้ำผึ้งหมักลูกควินมา signature ของร้านจะเป็นตัว Kegel Kegel จะเป็นตัวแป้งครัวซองที่ไปถักให้เป็นรูปทรงของเบเกิลโดยการที่ texture จะมีความกรอบนอกและนุ่มข้างใน ถ้าเกิดว่าใครแวะผ่านมาที่กาญจนบุรีค่ะ เข้ามาลองเมนูต่างๆ ของที่จริงก็มีเมนู Kegel หลายตัวที่แนะนำที่นี่เราใช้เป็น homemade ทั้งหมด เราทำทุกอย่างเป็น homemade ทั้งหมดเลยใช่ยังไงก็ขอฝากร้านด้วยนะคะ
Quinze Cafe and Space ค่ะเป็นร้านใหญ่ร้านสวยเนี่ย
โหร้านสวย
อยู่ที่กาญจนบุรีนะ เปิดมา 2 ปีกว่าแล้วค่ะ เจ้าของก็คือพี่น้องกัน 3 คนที่ตั้งใจออกแบบทุกอย่างเอง ต้องการให้พื้นที่คาเฟ่เนี้ยเป็นคาเฟ่ที่
โอ้โห
สามารถที่ทุกคนเนี่ยมาใช้เป็น create space ก็คือใช้ทำอะไรก็ได้เลย
คลาสสิก
มานั่งกินขนมกินผลไม้อย่างเงี้ย ก็คือได้เลยนะคะ ร้านเนี่ยมาจากผลไม้ควินส์เป็นผลไม้ทางยุโรป ทางร้านนำมาสร้างสรรค์เป็นวัตถุดิบหลักในขนมแล้วก็เครื่องดื่ม
น่าทานมากอ่ะ
ก็คือควินส์เนี่ยอยากชิมมันเป็นยังไงอ่ะ คือส่วนใหญ่เขาจะมาทำเป็นแยม เป็นไซรัป บรรยากาศร้านเนี่ยจะอบอุ่นและที่สำคัญ pet friendly
นะ
นะ
อ่าพี่ฮันนี่ไปได้นี่ไงเที่ยวสี่ข
พาเด็กๆไปได้
นี่ไง
า
ถ้าไปถึงอยากให้กินอันนี้ค่ะ
วิน่ากินจังเลยแม่
brunch cake กับเซตชา brunch เนื้อเบานะคะ ใช้เค้กญี่ปุ่นและน้ำผึ้งแทนน้ำตาล เสิร์ฟคู่กับชา บอกเลยว่าอร่อยส่วนอันนี้เคเกิลควินส์และอัลมอนด์เป็นเคเกิลทำจากแป้งครัวซองกรอบนอกนุ่มใน หรือจะเป็นเคเกิลไส้แยมสตรอเบอรี่มัทฉะและถั่วแดง หรือจะมี navy lava เคเกิลก็จะเป็นสีฟ้าอันเมื่อกี้จากสาหร่ายสไปรูลิน่าหรือจะเป็นเครปเทรนเดอร์สวีทใช้แป้งขนมเ
วายอันนี้นะ
กิน
ป็นเขาบอกว่าเป็นแป้งขนมเบื้อง เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมกลิ่นขนมผิง
อ๋อเหรอ
ฮะ
ส่วน ขนมผิงอ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องดื่มก็จะมี Fluffy Fos เป็นไอศครีม Quince homemade ผสมกาแฟ มานะ Fluffy Fos เป็นไอศครีมชาไทยหอมเข้มข้น มีช็อตกาแฟเสิร์ฟพร้อมกับของเขาเรียกอ๋อทองหยอดไข่ปลา หอมมันอร่อย
ไข่แมงดา ไข่แมงดา
อันนั้นเขาเรียกว่า เป็นทองหยอดไข่ปลาแบบเล็กๆอย่างนี้ ทางร้านยังมีเมนูเค้กหลากหลายชนิดให้เลือกหยิบให้เลือกชิมให้เลือกเอาไปกลับบ้านได้นะคะ ร้านปิดวันจันทร์เปิด 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น อยู่ถนนเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีค่ะ ก็คือสามารถไปกันได้เลยนะคะ Quinze Cafe and Space นั่นเองค่ะ
พรุ่งนี้แล้วนะคะที่เราจะได้รู้นะคะว่า Miss International Queen เนี่ยนะคะในปี 2025 เนี่ยจะเป็นประเทศไหนนะคะ จะเป็นไทยหรือเปล่า ยังไงก็ต้องติดตามกันด้วยที่หน้าจอช่อง 3 นะคะ เวทีการประกวดนางงาม Transgender ระดับโลกนะคะ Miss International Queen ปีนี้มาในคอนเซปต์ที่ความงามไม่ได้หยุดอยู่เพียงรูปลักษณ์ภายนอก แต่คือพลังความฝันศักยภาพ ปีนี้มีผู้เข้าประกวดกว่า 23 ประเทศทั่วโลก โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และได้มีกิจกรรมเก็บตัวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้ไปสัมผัสเสน่ห์ของธรรมชาติ วัฒนธรรม วิถีชีวิตล้านนา ซึ่งผู้เข้าประกวดแต่ละคนบอกเลยนะคะ ว่าดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาเลย อย่างชิลีนะคะ เธอเป็นนักเต้นระบำเบอร์เลส และนางแบบค่ะ เช็กรีพับลิกนะคะ เป็นบรรณาธิการนิตยสารด้านธนาคารและการเงิน ส่วนเม็กซิโกนะคะ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นค่ะ เปรู นักแสดงและนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน ฟิลิปปินส์พิธีกรรายการโทรทัศน์ค่ะ เวเนซุเอลานะคะ เป็นทนายความประจำรัฐฟลอริดา และไทยแลนด์ประเทศไทยของเราเป็นคุณครูสอนศิลปะนั่นเองนะคะ โดยคนอื่นๆ อีกหลากหลายอาชีพเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บอกเลยว่าการประกวดในปีนี้เนี่ยทั้งสนุกและก็ดุเดือดเข้มข้นแน่นอน เพราะมงกุฎมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ เวทีนี้เป็นเวทีแห่งความเท่าเทียมกันของผู้หญิงข้ามเพศทั่วโลก และยังได้เป็นแรงบันดาลใจ รวมถึงส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เปิดกว้างสำหรับทุกคนสู่สายตาชาวโลก และปีนี้ครบรอบ 50 ปีทิฟฟานี่โชว์พัทยาจัดเต็มแน่นอนค่ะ ทั้งแสงสีเสียง production เวทีถูกใจพี่กระเทยแน่นอนนะคะ และใครจะเป็นผู้คว้ามงกุฎ Miss International Queen 2025 ไปครอง รอบตัดสินวันที่ 20 กันยายนนี้ที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยา ติดตามถ่ายทอดสดการประกวดได้นะคะ ทางหน้าจอช่อง 3 เวลา 3 ทุ่ม 40 เป็นต้นไปค่ะ
And this year of Miss International Queen 2025 with the theme Beyond Beauty, Open Possibility.
Mabuhay and Sawadika.
Sawadika Thailand. Hola México. Mi nombre es Alana Cordero, Miss International Queen México.
Hello Thailand, I am Lian Seda, Miss Queen Puerto Rico.
My name is Regina Gerbier, Miss International Queen Chile.
สวัสดีค่ะ Thailand. I am Jay, you are Miss International Queen Myanmar 2025.
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสาวงามทั้ง 23 คนจาก 23 ประเทศทั่วโลก ในรอบ Final Round นะคะ
Miss International Queen 2025.
วันนี้นะคะแพทมีเรื่องราวน่ารู้จากสสสมาฝากค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ต้องคอยเฝ้าระวังเลยนะคะ
เป็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ มุ่งเป้าไปที่เด็กและก็เยาวชนมากขึ้นค่ะ
กลยุทธ์ที่น่ากลัวและอันตรายที่ว่านี้จะมาในรูปแบบไหนสสสมีคำตอบค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้กลยุทธ์การตลาดของบุหรี่ไฟฟ้า มุ่งเป้าไปที่เด็กและเยาวชนอย่างชัดเจน ซึ่งน่าเป็นห่วงมากเลยครับ โดยเฉพาะการออกแบบบุหรี่ไฟฟ้าให้มีรูปร่างเหมือนการ์ตูนหรือของเล่น เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กๆ และที่น่าตกใจก็คือเข้าถึงได้ง่ายมากๆ ไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้ามีสารเคมีอันตรายมากกว่า 20 ชนิด โดยเฉพาะสารนิโคตินที่ทำให้เสพติด และส่งผลต่อสมองของเด็กโดยตรง รวมถึงสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่ทำลายปอดและทางเดินหายใจ ซึ่งในระยะยาวจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ ดังนั้นผู้ปกครองควรสังเกตพฤติกรรม และพูดคุยให้ความรู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า แก่ลูกหลานอย่างใกล้ชิด และสามารถปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนเลิกบุหรี่ 1600 โทรฟรีได้เลยนะครับ มาช่วยกันสร้างกรอบป้องกันให้ลูกหลานของเรากันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากสสส.
นี่สาวๆ ใครเคยมีปัญหาเส้นเลือดขอดบ้าง
เป็นอยู่จ้ะ
อุ้ยเป็นด้วย ปล่อยไว้ไม่ได้ ต้องรีบรักษาย่านี่รักษามาแล้วนะคะ นอกจากปัญหาเรื่องความสวยงามแล้ว มันยังส่งผลกระทบด้านอื่นด้วย จะเป็นอะไรนั้นช่วงหน้าถามหมอเลย
อุ้ยมันอันตรายเหรอเนี่ย
มันปวด
บูมเป็นตรงนี้นิดนึง
มีปัญหา
เป็นเนี่ย
เป็นคนใส่ส้นสูงเป็น